สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับวันนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ยังแวบเข้ามาชมแวบเข้ามาคอมเมนต์แวบเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ร่วมกันเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ ช่วยกันไปครับผม เป็นที่สุดแล้วนะครับเป็นที่สุดแล้วนะครับบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก วันนี้ มาย้ำซ้ำกันอีกนะครับ นี่ครับผม มงคล มันไม่ครบพิมพ์นะครับไม่ครบพิมพ์นะครับเรียนอย่างนี้นะ ไม่ได้ครบพิมพ์นะครับผมไม่ได้ครบพิมพ์นะ พิมพ์เขายังมีเยอะอีกอยู่นะครับในวาระ 2503 เนี่ยแต่ที่แอดมินเอามาย้ำซ้ำกันเนี่ยก็คือว่า ไล่ติดตามมวลสารทั้งหมดแล้วทุกวาระ ทั้งหมดเลยนะครับ สู้วาระ03ไม่ได้2503ไม่ได้นะครับในเรื่องของ มวลสารนะครับจัดมากนะครับ จัดจริงๆนะครับมวลสารจัดมาก ก็คงเป็นองค์ปฐมตั้งแต่ผงวิเศษนี่แหละครับผม นะ ผงวิเศษ ที่มีอยู่5อย่าง รวมกับอื่นๆอีกนะของหลวงปู่ท่านนะครับนะ โดยเฉพาะผงพุทธคุณเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะครับมีทุกวาระนะครับจนโน่นไปถึง15เลย ของหลวงปู่ทิมท่านนะครับเมตตาเป็นที่หนึ่งเป็นที่สุดด้วยนะครับ ในเรื่องของผงพุทธคุณ นะครับ มันจะไปเสริมไปเติมอะไรครับเสริมเติมก็คือพวกว่าน พวกเกสร นั่นแหละครับผม มีตะกรุดบ้าง มีมงคลต่างๆบ้างมีเขี้ยวมีงามี อะไรไปอย่างนั้นนะครับ มันก็จะไปตามนั้นครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับ ใครที่ไม่มีในวาระนี้เนี่ยผมว่า ท่านตกขบวนอย่างแรงเลยนะครับนะ วาระกลุ่มนี้เป็นวาระที่ทาง วัดนี่เขาตั้งใจทำมากนะครับด้วยออปชั่นด้วย ดูนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่บล็อก พิมพ์แบบว่าที่สวยงามนะครับในเหมือนกับ15นะแต่ผมมั่นใจในส่วนของ เนื้อหามวลสารนะครับ มันเข้าตำรามันเป็นไปตามตำราทุกประการนะครับตามที่ได้ทำไปแล้วแจ้งแล้วในคลิปก่อน นี่ครับมวลสารพวกนี้ครับ เป็นมวลสารของผงวิเศษทั้งหมดเลยนะครับ ผงวิเศษนะครับโดยเฉพาะผงพุทธคุณเนี่ยครับมันก็จะมีหลายสีนะหลายวรรณะหลากหลายนะครับอยู่ที่เขาจะ ไปผสมกับอะไรดินสอพองเป็นว่านเป็นเกสรเป็นดอกไม้เป็นธาตุต่างๆนะครับ ก็ทำให้วรรณะเปลี่ยนไป ดูสภาพนะครับใครจะไปรู้ว่า บางคนก็บอกโอ้ยมัน ใช่หรือเปล่าเป็นปูนหรือเปล่าปรากฏว่ามันไม่ใช่นะครับหลังจากที่เขาเปิดเผยเนื้อข้างในให้มานะ นี่ครับ นี่แหละครับพระชุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นพระที่หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่าอีกหน่อยจะพลิกแผ่นดินหา นี่เลยนะครับ ผมว่าจะไป นะราคา หมายถึงการเช่าหาบูชากันนะ จะแรงกว่า15ด้วยซ้ำไปเพราะ15เดี๋ยวนี้ก็มีการแยกแยะออกไปหลายอยู่พอสมควร นะครับ พูดถึงเนื้อหามวลสารนะตัวนี้นะความสวยงามก็ต้องยกให้15นะครับเป็นเบอร์หนึ่ง เขาสวย แล้วก็มี อะไรอ่ะ มีหลายพิมพ์หลายแบบนะหลายแบบพวกหลังฝังเหรียญฝังโน่นนี่นั่นนะครับก็ ล้วนแล้วแต่เป็นเมตตามหานิยมของหลวงปู่ทั้งนั้นนะครับ ชุดนี้แม้จะไม่สวยนะครับแต่เข้มด้วยพลังมวลสารศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เอามาให้ชมกันอีกนะครับอันนี้เป็นชุดขุนแผนที่มีฝังนะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับพวกนี้เขาเก็บอยู่ในหีบ ในลังครับ หีบเหล็กหีบอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ โดยที่ไม่ได้ บรรจุอะไรนะมันก็เพราะฉะนั้นมันก็จะกระเทาะ โดนสัมผัสกันอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ก็หลุดๆไปบ้างนะครับ แล้วก็ บอกเรื่องราวของการเชื่อมต่อยุควาระการสร้างของมงคลหลวงปู่ ผงไม่ใช่มีตลอดนะครับ มันไม่ใช่มีตลอดเวลานะมันจะหมดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ มวลสารวาระนี้ก็จะเห็นเรื่องของดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งดินมารดินวังสามพญาดิน นะครับนี่ครับเอามาแล้วเริ่มเข้ามาด้วยกันแล้วนะครับแล้วก็พายกุมารก็จะเริ่มไปเรื่อยๆตามวาระนี้นะครับ วันนี้ถือโอกาส เอามาย้ำซ้ำกันอีกนะครับ เพื่อนๆเห็นประการใดก็มาศึกษาด้วยกันนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูครับ นี่ครับดูสภาพครับสภาพ ผ่านกาลเวลายิ่งนานไปยิ่งผุร่อนพังเสียหายนะครับหลายส่วนก็แอดมินก็เอาไปเป็นมวลสาร นะครับ แต่ชุดนี้ที่ เจ้าเข้าเจ้าของเขาเก็บมาเนี่ยนะ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับนะเราโชคดีนะครับที่ยังตกทอด ตกเล็ดลอดมาถึงพวกเราอยู่นะครับ นี่ครับมาดูนะนี่วาระเดียวกันนั่นอันเดียวกันนะครับดูบอลเขางามงามบอลก็เป็นบอลทาองค์พระประธาน ในโบสถ์นะครับผมแล้วก็ในพระหลวงปู่หลายๆวาระนะครับเป็นเนื้อเป็นบอลเดียวกันนะครับ บอลทองบอลส้มนะก็จะเป็นแค่นี้แหละนะครับแล้วก็จะเป็นบอลวานิชวานบอล ฝุ่นนะครับต่อไปนะครับนี่ครับดูมวลสารนะ นี่ครับ ขาวๆก็จะเป็นพวกดินสอพองผสมตัวนั้นตอนนี้เหลืองออกอมเหลืองนี่ใช่เลยครับผมพุทธคุณเป็น ของแท้เลยครับผม เข้าตำราเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นออกชมพูออก หลายๆวรรณะแล้วแต่ว่านที่เขาจะผสมแล้วแต่เกสรแล้วแต่ดอกไม้ที่เขาผสมนะครับแล้วแต่มวลสารเป็นแร่เป็นธาตุอะไรต่างๆนะครับนี่ครับ เนี่ยผงพวกนี้นะครับ กว่าจะได้มานะกว่าจะได้มานะครับ ต้องขีดต้องเขียนต้องลบนะครับขีดเขียนลบ บนกระดานชนวนนะครับกระดานไม้ ด้วยอักขระเลขยันต์ต่างๆตามสูตรโบราณเขียนลบเขียนลบนะครับจนได้เกิดผงวิเศษ5ประการนะครับหนึ่งในนั้นคือผงพุทธคุณที่หลวงปู่ทิมเป็นหนึ่งนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะเป็นหนึ่งนะครับสุดยอดนะครับเพราะเป็นเมตตามหานิยมที่สุดนะครับเขาใช้คำว่าที่สุดนะ อ่ะนี่ก็เป็นพิมพ์ปลูกพายนะครับนะพิมพ์ปลูกพายก็ยังพิมพ์แม่ส้มอีกนะครับผมทุกคน มันก็จะมีพิมพ์แม่ส้มอีก ดูดิพิมพ์ปลูกพายให้เห็นนะครับไม่ใช่อันนี้พิมพ์ขุนแผนสะพายดาบเนาะไม่ใช่ปลูกพาย เนี่ยขุนแผนสะพายดาบดูครับ โอ้โหจับแล้วขนลุกนะ นี่ครับ เนี่ยแบบนี้มันเข้มขลังถ้าเผื่อว่าไม่คิดอะไรมากนะ ไปเลี่ยมนะก็ไม่สบายเลยนะครับยิ่งขลังเข้าไปอีกนะครับเพราะเราต้องการพุทธคุณที่เกิดอยู่ในองค์พระอยู่แล้ว สุดนะครับนี่นะขุนแผนสะพายดาบ ครับใครไม่มีตกขบวนอย่างแรงเลยบอกเลยนะดูครับสภาพ อันนี้เป็นรูปหลวงปู่ครับ นี่รูปหลวงปู่ท่าน นี่ครับดูมวลสารสิ นี่ ครับแล้วก็จะมีพิมพ์ปลูกพายด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูพิมพ์ปลูกพายนี่ครับพิมพ์ปลูกพายมันก็ไม่ค่อยเจอมันก็จะหายไปเลยนะครับมันหายก็หายเลยนะ คนนั้น เก็บอันนั้นนี้อันนิดหน่อยมันก็จะให้หายไปแล้วนะครับนี่บอลสภาพบอลก็หลุดไปเยอะนะครับ ก็คงไว้แต่มวลสารเห็นไหมครับ บอกเล่าเรื่องราวได้ดีมากๆนะครับนะในการเปลี่ยนถ่ายจากวาระหนึ่งไปถึงวาระหนึ่งแต่ละยุคแต่ละช่วงนะครับอันนี้พวกวาระดินเริ่มมาแล้วนะครับเนื้อดินดูตะกรุดครับ ตะกรุดชัดเจนก็คือเริ่ม 2504 เป็นต้นไปนะครับที่เราเห็นกัน ผมเคยลงใน YouTube ในคลิปในหลายๆอย่างแล้วนะ ตามนั้นเลยนะครับผมจนกระทั่งว่า ไม่มีอะไรที่จะมารักษาเนื้อได้ก็ใช้ยางนานั่นแหละครับมาเคลือบ แล้วจากนั้นพระหลวงปู่ก็กลายเป็นเอกลักษณ์นะครับที่จะต้องมีบอลมาคลุมองค์พระไว้เพื่อรักษาเนื้อผิว แล้วก็เพิ่มพุทธคุณเข้าไปนะครับ อ้าว นี่ครับนี่องค์สมบูรณ์แล้วนะนี่นะอ้าวองค์นี้สมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวไม่ดูทีนี้มาส่องดู องค์อุ่น นี่จะมีหน่อยๆครับมีหน่อยๆนี่องค์สมบูรณ์มากๆครับดูสวย ที่สุดเลยนะครับ ปิดตานางพายขอได้ดังใจมีกินไม่มีหมดนะครับ ใครได้ไปจะอัศจรรย์ กับจิตกับใจนะครับว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยนะครับมงคลหลวงปู่นะครับไม่ธรรมดา นี่ครับ พอเก็บอีกนิดหน่อยมีประมาณ4-5 องค์ นี่ครับ ดูครับสภาพอันนี้ฝุ่นนะนี่นะฝุ่น ที่เขาดันเขา โดนมาคลุมมาเครือหลังจากที่เขาอยู่ด้วยกันทับทับถมถมกัน เล็ดลอดมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ดูสภาพของพระขุนแผนสะพายดาบนะครับนี่บอลงามนะครับนี่อีกบอลอันนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ บอลสองอันเลยนะครับนี่นะ นี่จะออกอีกแบบหนึ่งนะครับ ในวาระการสร้างเดียวกันนะครับ เริ่มหลุดรอดแล้วนะจะต้องจัดการนะครับเอาไปเลี่ยมนะ ไปเลี่ยมเพื่อรักษาผิวรักษา อันนี้เอาไว้นะครับ อันนี้คมชัดมากทุกคนยังมีหน้ามีตาเลยนะ ทำได้ดีมากๆเลย นี่ครับผม นั่งกุมารนะครับดูยันครับอักขระเลขยันครับนี่ ไม่เหมือนกันสักอันนะครับนะใช้ลักษณะการเขียนเขาเรียกว่าจานเปียกนะครับไม่เหมือนกันสักอันนะครับ นี่ครับ มาดูพิมพ์ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ไม่มีตะกรุดนะอันนี้มีตะกรุดนี่แบบนี้มีตะกรุด เดี๋ยวไลฟ์วันเสาร์กันนะครับนะไลฟ์วันเสาร์ไลฟ์สดวันเสาร์ทาง Facebook ผมจะแชร์ลิงก์เอาไว้ให้ใครที่ยังไงก็ ยังอีกวันเสาร์อีกหนึ่งวันนะครับ นะชุดนี้นะครับ เมื่อคืนก็ วันไลฟ์ก็แบ่งกันไปเบาๆกันนะครับนะ สายบุญนะครับสายบุญนี่ครับ อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับผมไม่มีตะกรุดนี่ ก็ยังพอจับต้องได้แต่มันหมดแล้วสิมันจะหมดแล้วสิครับทุกคน เอานะอันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับผม อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นตะกรุดแบบนั้น แล้วก็ นี่ที่สวยที่สมบูรณ์นะครับ แอดมินก็คัดเอาไว้นะครับมันมีไม่กี่องค์หรอก ที่จะสวยๆสมบูรณ์นะสวยกว่านี้มีไหมยังมีอยู่นะครับ นี่สวยงามนี่ อันนี้มีรอยมีอะไรอยู่เนาะดูองค์นี้ครับอันนี้ก็สวยมากๆครับสวยมากๆครับ นี่ครับ กำเนิดแม่บัวแม่ส้มต้องยุคอย่างนี้นะครับที่เป็นเนื้อจัดๆนะครับส่วนวาระท้ายๆอีกมามันก็จะเป็นวาระหลังมาอีกนะครับนะ เนี่ยวาระพวกนี้ก็จะเป็นวาระหลังลงมาจะมาหา15ที่เป็นพวกข้าวเหนียวสุกนะครับนี่ครับ เข้มขลังเหมือนกันนะครับ แต่พุทธคุณก็จะโดดเด่นไปคนละอย่างกันนะครับนะเมตตานะครับมันจะมีโภคทรัพย์นะมีโภคทรัพย์ มีโชคมีลาภอะไรต่างๆก็จะเสริมเติมกันมาอีกนะครับด้วยบารมีของหลวงปู่ท่านอันนี้เป็นเนื้อออกเนื้อข้าวเหนียวสุกมาแล้วนะครับอีกวาระหนึ่งที่มียันนะ ที่มียันนะครับ ของหลวงปู่มันก็จะมีหลังเรียบหลังเรียบก็มาตะกรุดตะกรุดจานมือจานเปียกจานเปียกก็จะมียันกดนะครับยันกดก็จะเป็นต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นบล็อกข้างหลังนะครับที่จะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับพวกอีกวาระหนึ่งนะ แล้วก็แกงมาก็จะเป็นพวกนี้นะครับนี่แกงมาอีกนะครับนี่พวกหนึ่งจะคนละเนื้อคนละวาระกัน นี่ครับนี่ดั้งเดิม สุดจัดนะครับ มากกว่านี้ ก็จะเป็นเนื้อสัตตนาเคนะครับออกเนื้อดำนะครับที่เป็นเนื้อแร่ศักดิ์สิทธิ์นะ เอาละนี่เป็นพายแม่ส้มนะครับพายแม่ส้ม มาดูปลูกพายครับนี่ครับปลูกพายองค์ที่สมบูรณ์หน่อยนะครับปลูกพาย นี่คือปลูกพายนะครับผม ดูครับปลูกพายหลังเขาอย่างนี้เลยนะครับผม ใครที่ได้ไปเนาะในราคาเบาๆนะครับสุดนะครับนะ แบ่งไปเท่าไหร่ นี่นะครับราคาบุญสายบุญนะ บารมีไปนะครับท่านเก็บได้ท่านต้องเก็บนะครับเพราะมันไม่มีหรอกท่านจะไปหาที่ไหนได้ พวกนี้นะครับ ผู้ที่เขา รู้ก่อนเขาจัดการสะสมก่อนเขาจะได้ ในบอกตรงๆก็คือในราคาที่เบาๆกว่า แต่ข้างหลังเนี่ยทีเนี้ยพวกตามทีหลังก็เสร็จเลยครับผมเพราะฉะนั้น โอกาสอันนี้เอามาแจ้ง นี่ครับสภาพแบบนี้ดูด้านหน้าแบบนี้นะหายากนะ ดูลูกอมนะครับ สุดแล้วนะครับ ทำมาค้าขาย สุดยอดเดินทางแคล้วคลาด มหาอุด ทุกอย่างมันครอบอยู่ในนี้แล้วมวลสารก็เป็นที่สุดแล้วนะครับใครพลาดอันนี้ผมบอกเลยว่าท่านพลาดอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะเราก็ศรัทธาโหยหาเรื่องของพุทธคุณบารมีของหลวงปู่ท่านอยู่แล้ว นั่นก็คือจาก มวลสารพุทธคุณที่ท่านเมตตาอัดลงไปนี่แหละ นะ ดูอันเก่าขณะนี้ผมยังไม่ทิ้งเลยครับนานอันนี้นานมากคนละอันนะครับเห็นไหมใกล้กันนะครับใกล้กัน แต่ไม่คนละพิมพ์กันดูนะครับเขาจะมีข้างๆขึ้นมาอีกนะครับ ดูมวลสารครับตะกรุดเพียบเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับสมบูรณ์แล้วนะนี่นะที่เอามาให้ดูเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยเลยนะครับ ดูปลูกพายครับ มีแค่เหลือ2องค์นะครับที่สมบูรณ์ครับนอกนั้นเรียบร้อยแล้ว นะ วันนี้เอามาย้ำซ้ำให้เห็นอีกครับแล้วก็ บอกเล่าเรื่องราวของผงวิเศษนะครับที่มันมีอยู่แล้วก็ตามหากันอยู่นะครับมันจะกระจายไปแต่ละวาระวาระวาระนะครับ จากเยอะๆนะครับก็จะวาระอื่นๆก็จะมีมวลสารเชื่อมต่อยุคต่อยุคต่อยุคกันไปนะครับ ผงพุทธคุณยังคงเหลือมาจนถึงสุดท้ายก็คือบล็อกปี15นี่แหละผงพุทธคุณผงวิเศษนะแต่ในสัดส่วนเนี่ยผมเชื่อว่าตามนี้เลยนะครับแรกๆต้องเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะมันปรากฏให้เห็น ตามนี้เลยนะดูสิสภาพนะครับ เขาให้เห็นขนาดนี้เลยนะดูครับสภาพนะครับ ขาวอมเหลืองนะครับเป็นอื่นไม่ได้นะครับสุดแล้วนั่นเนี่ย องค์นี้เนี่ยเป็นมวลสารที่เขาโผล่ให้เห็นนะครับแต่ว่า หลายคนอาจจะไม่ชอบอันนี้แอดมินจะไปเลี่ยมอย่างสุดเลยนะครับมวลสารสุดๆเลยนะครับนี่ อักขระจารด้วยนะ สุดยอดสุดยอดนะครับผมทุกท่านทุกคน ก็เป็นบุญแล้วเป็นบุญใครบอกว่ามีบุญมีวาสนาจะได้ครอบครองเป็นจริงไปตามนั้นเลยนะครับนะ มีอันไหนอีกที่ชัดๆคมๆอันนี้ก็ถือว่าคมชัดเหมือนกันนะเดี๋ยวจะคัดๆออกมานะครับ เป็นตามนี้ครับโรงงานทำไม่ได้หรอกครับ โรงงานทำไม่ได้แน่นอนนะครับเนื้อหามวลสารพวกนี้รวมทั้งพิมพ์ แต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะถอดพิมพ์ แน่ๆนะครับเชื่อไว้เลยนะครับ พระท่าพระจันทร์ก็ต้องออกมาถอดพิมพ์แน่ๆเลย เตรียมตัวเอาไว้โลดเพราะต้องจำเนื้อจำพิมพ์ให้ดีนะครับ ตัวแอดมินส่วนตัวชอบพระยุคเก่าๆมากกว่านะครับแต่ขุนแผน15ก็เป็นที่นิยมมานะพูดถึงเขาสวยเขาสวยเป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามมากๆนะครับผมเอาละเช้าวันนี้ก็มาย้ำซ้ำกันอีกนะครับมันยังมีพิมพ์พวกนี้อีกนะทุกคนนะครับนี่พิมพ์อันนี้ เดี๋ยวน่าจะมีเจ้าของในวันเสาร์นี้ผมว่าอาจจะมีเจ้าของนะครับที่เขา จับจองกันนะ แล้วเจอกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับผมนะนัดไหล 20:30 น.เป็นต้นไป เมื่อคืนก็ไม่อยากรบกวนเวลามากนักนะครับนี่อันนี้หลุดออกไปหน่อย เห็นไหมครับ สภาพเนื้อไม่ใช่ปูนนะทุกคนนะ อันนี้ออกชมพูนะครับ ออกชมพู เนื้อในเขานะครับแต่มวลสารอันส่วนนั้นก็ตามนั้นเลยนะ มันมีชมพูมันมีออกไปทางเทาด้วยนะเทาไปหาดำนะครับมวลสารพวกนี้นะครับอยู่ที่อะไรก็ตามที่จะเอามาผสมกันนะครับ นี่ครับนี่ครับเห็นคราบไหมครับคราบเหลืองๆคราบ พวกนี้นะครับเป็น มวลสารที่เขาดันมานั่นคือผงวิเศษนะครับผม ถ้าหลุดออกมาก็เห็นเลยแหละครับนี่อันนี้ล่อนๆออกมาหน่อยๆดูนะครับสภาพครับ ที่สุดแล้วนะครับเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญอ่ะชุดต่างๆเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปอีกนะจะทยอยทยอยทยอยลงมาให้นะครับ แล้วก็ได้นำเสนอเรื่องราวของที่มาที่ไปของผงเขาทำกันยังไงนะครับหลวงปู่ท่านไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับพระผู้ทรงอภิญญา ยิ่งเด้งๆไปอีกนะครับผมในเรื่องราวของ พุทธคุณนะครับพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ นะเอาละประมาณนี้นะครับทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบพระคุณมากมายฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับสะออนอุดร TV สวัสดีครับ